ปลาน้ำโขงครับพี่น้องครับปลาแค่ปลาครึ่งปลาในไงครับพี่น้องครับไม่ไข่น้อยเนาะเนาะโอ้ปลาแค่ราคาดีกว่าเนาะ นี่นะนี่ เจีย สวัสดีครับผมแม่โขงออนทัวร์ครับตอนนี้ครับอยู่ที่ตลาดแลงเมืองไซยบุรีแขวงไซยบุรีสปป.ลาวครับเดี๋ยวพาไปเลาะเบิ่งบรรยากาศอาหารการกินพี่น้อง เมืองไซยบุรีครับซึ่งก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้มีโอกาสมาออนทัวร์มาเที่ยวที่เมืองไซยบุรีแขวงไซยบุรีตามมาเลยครับพี่น้อง นี่ครับเกือบเกือบห้าโมงแลงครับมาเลาะหาแนวกินแนวแซ่บในตลาดพี่น้องเอ้ยตลาดใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย แต่ของขายก็บ่ฮู้ว่าจะเป็นจังไดนะ นี่ครับ ผักสดพวกผักกาดต้นหอมพี่น้องเอ้ย ครับอันนี้จะเป็นร้านขายบักมี่ครับบักมี่ต้มนะพี่น้อง อาหารธรรมชาติครับพี่น้องครับ ผักหอมป้อมครับพี่น้องหอมป้อมที่ตลาดเมืองไซยบุรีครับมันจะมีสามตลาดครับตลาดแลงมีอยู่สองตลาดแล้วก็ตลาดเช้าจะมีอีกตลาดหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปทัวร์ทั้งสามตลาดเลยครับ มันจะเป็น ร้านขายเครื่องในไก่พี่น้องเครื่องในไก่นะนี่ นี่ครับ เครื่องในไก่ครับพี่น้อง ร้านขายมะส้มเกี้ยงครับพี่น้องครับร้านนี้นะนี่ มีบักส้มเกี้ยงแล้วก็มีไข่หินครับไข่หินนะนี่พี่น้อง อันนี้ไข่หินน้ำของวะนี่เนาะ เทาเนาะทาน้ำของเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยนี่น้ำบุ่งเนาะ
น้ำพุ่ง
น้ำหุ่งเนาะโอ้น้ำหุ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ครับพี่น้องครับมีกระปูน้องครับพี่น้อง อันนี้กระปูเล็กบ่แม่ค้าอันนี้
ปูแปง
กระปูแป้งเนาะโอ้พี่น้องเอ้ย กระปูแป้งครับพี่น้องตัวน้อยเนาะ กัดนี่คือสิบ่เจ็บเนาะตัวน้อยเนาะ
กระจิบอ่ะ
เจ็บเนาะ
อันนี้มันนอกแล้ว
โอ้ออกกันเนาะแม่เนาะนี่ครับพี่น้องกระปูครับพวกไหนไปค้าสินะนี่
อันน้อยหันสิบสาม
สิบสามพันกีบเนาะ
เอออันน้อย
เอาไปให้ยังกินนั่นนี่ฮะ
นั่นนะไปเฮ็ดหมกเฮ็ดอัน
มกเนาะเอาไปซิมพี่น้องเลยเอาซองสองพวง
ช่องกวางนี่
สองพวงมาละจะกีบอันนี้
อันนี้นะเจ้าฮะ
สองห้าพันกีบเนาะ
แม่นแหละ
พี่น้องสองห้าพันกีบประมาณห้าสิบบาทพี่น้องเลยกระปูนะกระปูแป้งเนาะ
ปูแปง
ตลาดแลงเมืองไซยบุรีแขวงไซยบุรีสปป.ลาวครับพี่น้อง บรรยากาศครับแม่โขงออนทัวร์พามาเที่ยวตลาดแลงครับตลาดประจำเมืองไซยบุรีครับพี่น้องครับ ต้นหอมต้นพักครับพี่น้องและหลายครับ นี่ครับพี่น้องครับบึงบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะในช่วงห้าโมงแลงมาเกือบค่ำพี่น้องเลย เกือบมืดแล้วครับพี่น้องอากาศก็เริ่มเย็นแล้วครับตอนนี้นะ ผักสดผักท้องถิ่นครับลายแห้งครับพี่น้อง หมักถั่วหมักมีหอมหอมครับพี่น้องหมักกล้วยซุกก็มีครับพี่น้องแล้วก็ทางซ้ายมือจะเป็นร้านขายปลาครับพี่น้องเมนูปลาพันพี่น้องปลาพันตัวบักใหญ่ครับพี่น้องครับ สาวไซยบุรีขายปลาสบายดี กินผลไม้เป็นตาแซ่บเนาะปลาธรรมชาติเนาะปลาพันเนาะ ปลาพันน้ำโขงว่าตัวใหญ่แท้นี่ฮะ
บ่น้ำ ปลาหันห้วย
ปลาห้วยเนาะ
โดยปลาคิว
ปลาพันห้วยตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ยนี่ครับพี่น้องโอ้พี่น้องเอ้ย ปลาพันมีตัวใหญ่กับตัวน้อยเนาะ นี่ครับพี่น้อง ปลาเก็ดปลากุ้มมีเนาะ ปลากุ้มแล้วก็มีนี่ครับพี่น้องอันนี้ นี่ครับพี่น้องครับอาหารธรรมชาติครับ แนวกินแนวแซ่บนะครับพี่น้อง เดี๋ยวแยกไปเบิ่งมันยังไงของตลาดครับพี่น้องครับอาหารยังบุพอกินอยู่ครับผักแล้วก็ปูพวงสองพวงครับพี่น้อง
ไอ้หมู่สิไปฮับเอาอยู่เฮือนบ่ไป
นี่ครับนี่คือบรรยากาศยามแลงในช่วง สี่ห้าโมงแลงครับพี่น้อง พามาชมบรรยากาศตลาดที่ไซยะบุรีครับอันนี้ลูกฮวกไว้เนาะอันนี้เนาะ
โดยหัว
ตัวลูกฮวกครับพี่น้องครับนี่ครับ ลูกฮวกละแห้งครับพี่น้องอันนี้หมูป่าเนาะไอ้เนาะ หมูป่าหรือว่าหมูกี้นะพี่น้องนี่ครับนี่นี่นี่ หมูลมควันเนาะอันนี้เนาะหมูลมควันแล้วก็มีอู้โจเจียพี่น้องเลย ตัวเตียเจียตัวบักใหญ่พี่น้องนี่ นี่ครับพี่น้อง อันนี้ตัวไทยไหมคะสินะ
อันเศร้าหาหัน
สาวหามันกีดเนาะอยู่ในถ้ำนี่เนาะ เจียธรรมชาติเลยพี่น้องอาหารนะนะ ร้านขายปลาน้ำโขงที่อยู่ทางในอยู่นะ นี่ครับ เมนูปลาครับพี่น้องครับปลาน้ำโขงพี่ตัวใหญ่ครับพวกปลาครึ่งปลาเข่ครับพี่น้อง นี่ครับ สบายดีนี่ปลาน้ำโขงหน่อยเนาะ ปลาน้ำโขงครับพี่น้องครับปลาเข่ปลาครึ่งปลาในใหญ่ครับพี่น้องครับไม่ไข่น้อยเนาะ ปลาครึ่งโลอะไรไหมคะ
ปลาเคิงโลนึงเส้นไป
โลเซียนปลายเนาะโอ้พี่น้องเอ้ย
เส้นไปกีบ
ปลาครึ่งกับปลาเข่ปลาเดแซ่บไหมไหมคะ
เออเซฟคือกันแต่ว่า
แซ่บเพื่อกันเนาะโอ้ปลาเข่ราคาดีกว่าเนาะ
ปลาแท้มันสิถือกว่า
โอ้ปลาครึ่งราคาดีกว่าเนาะพอพิษเมื่อกี้พี่น้องเอ้ยนี่ ปลาตัวบักใหญ่ครับพี่น้อง อาหารธรรมชาติครับเมนูปลาน้ำโขงตลาดไซยะบุรีครับพี่น้องนี่ครับ ปลากระสดเป็นข้าวกระงามเนาะไหมค้าเนาะ <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยยอกมีค่าพี่น้องเอ้ยนี่ครับ
อุ้ยคล้ายๆอยู่
เมนูปลาแค่ครับปลาแค่ขนาดนี้นี่ ตัวใหญ่ขนาดปลานี่ปลา
ปลาเพีย
ปลาเพี้ยเนาะบางคนเอิ้นปลาอิตุได้ปลานี่นะ
เนี่ย
ก้อยแซบก้อยพี่น้องเอ้ย
ปลาอีตุบ้านเฮาก็เอิ้นปลาในเป็นปลาอีตุ
ปลาอิตุ โอ้ทางไซยะบุรีนี่เอิ้นปลาในปลาอิตุเนาะโอ้โดย พี่น้องครับ
อันนี้ก็เอิ้นปลาเพีย
โดยนี่ครับพี่น้องบรรยากาศนะแนวกินแนวแซ่บหลายๆ
สบายดี
เอ้าเป็นไผ่นอนี่
สบายดีเป็นห้อง
ที่คนรู้จักทางโซเชียลครับจำบ่ได้คนไหนจะเป็นไผ่พี่น้องเองจะเป็นไผ่เอารายงานตัวคนน่ะ
เอา สวัสดีเด้อซอง Mister King Cl เนาะ
มิสเตอร์
Mister King Cl
YouTube ช่อง Mister King Cl ครับสบายดีครับสบายดี
เจ้า สบายดีเด้อสบายดี
สบายดีอันนี้เป็นยูทูบเบอร์บ้านเพิ่นอยู่เมืองไซยะบุรีครับพี่น้องครับเมื่อกี้ก็เจอกันโดยบังเอิญในตลาดเนาะเอาให้เพิ่นแนะนำช่องเพิ่นจบเจือเนี่ยอะ
เจ้า อ่าฝากอ่าทุกคนฝากสบายดีอ่า
ช่องเจ้าก่อนนะ
เอฟ ซี อ่าซ่องแม่โขงออนทัวร์เด้อเนาะอ่าอ่าอย่าลืมไป
ครับ
เยี่ยมยามหรือว่าไป
ไปกดติดตามไปรับชมเนาะซองเจ้าเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า Mister King Cl
Mister King Cl พี่น้องคอนเทนต์เจ้านี่สไตล์ใดครับคอนเทนต์เจ้านี่
ที่ให้อ่า อ่าท่องเที่ยวกับกิจกรรม
ท่องเที่ยวกิจกรรมวิถีชีวิตสิเนาะโอเคเลย
แม่นวิถีชีวิตพื้นบ้าน
โอเค
อ่ามื้อแลงเอาสั้นเป็น
เอาซิเอาซิเดี๋ยวมื้อนี้เฮามาเลาะตลาดแลงในกันกับกับ Mister King Cl เลยพี่น้องครับแล้วก็หากับข้าวไปให้กินอยู่เฮือนเจ้าได้บ่
พอดีเลยนี่
ได้เลยครับได้เลยได้เลยได้เลยโอเค
โอเค
ให้ Mister King Cl ครับตลาดบ้านเจ้านี่กระปูหลายเนาะนี่ครับได้เลยครับเมนูแรกนี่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 ที่อยากกินแซ่บกระปูนะ
ขันมักหมกกะมก
มกเนาะ
มักตำแจ่วกะตำแจ่ว
เอาเอามกอยากกินมกกระปูนะ
เนาะลองโอเคได้
อืม โอเคเพราะว่าตำเจียนหรือว่าปิ้งเคยเคยกินแล้วแต่ว่ามกบ่เคยเลยไอ้นี่ครับไม่ใช่ไข่กระปูครับพี่น้องระวังกระปูนี่มือได้แม่เด้อ
เออ อันนี้จ้ำแจ่วแม่บักแซ่บ
โอ้ตำเจียวเนาะ นี่ครับพี่น้องครับจะเป็นร้านขายพวกผักสดครับพี่น้องผักกาดนะ ผักกาดผักซีพี่น้องเอ้ยนี่ได้หลายครับแนวกินนะนี่ ผักหอมป้อมครับพี่น้อง เมนูส่วนหลายจะเป็นพวกเมนูปลาน้ำโขงกับกระปูจะหลายครับพี่น้องตลาดนี้นะ นี่ครับพี่น้องครับ ผักหอมป้อมพี่น้องผักหอมป้อมผักกาดผักซีครับ ผักกาดสดๆพี่น้องข้างหน้านี้ อันนี้ขายในไม่ขายสินะ
ห้าพันกีบ
ห้าพันกีบเนาะ เอามานี่อันหนึ่งนี่ เอาไปกินกับ แล้วต้นหอมดิ
เป็นห้องกับห้าพันทุกอย่างห้าพัน
จานละห้าพันกีบเนาะ ต้นหอมเอากำหนึ่งแล้วก็หอมป้อม อันนี้ก็ห้าพันวันนี้มันนี่นี่
ห้าพันหมดเลย
โอเคเอาเลยครับพี่น้องครับห้าพันกีบกำละประมาณสิบบาทพี่น้อง เมนูเจียครับพี่น้องครับหลายแห้งครับพี่น้อง นี่นะนี่ เจีย
อีกุ้ม
ฮะ
กุ้มสุดยอดอาหารบานา
แซ่บวะ
สุดยอด
อันนี้ใครได้ไหมคะอันนี้ฮะ
อันนี้น่ะ
เออปาก
ที่หนึ่งสิบห้าพัน
เอาสามพันกีบ เอาไปยังกินฮะ
ต้มแจ่ว
ต้มเจียวเนาะโอ้พี่น้องครับเดี๋ยวซิมเดี๋ยวซิมลูกฮวกที่ไซยะบุรีครับพี่น้องครับ รสชาติเป็นไงตัวเป็นไงเนาะไอ้เนาะ สามพันกีบประมาณสี่สิบบาทพี่น้องเอ๋ยกันไทยนะนี่เดี๋ยววันนี้เราซิมเมนูฮวกครับกินมกฮวกวันนี้นะครับกระปูนะ นั่นแหละครับเดี๋ยวกินเลี้ยงพากันซื้อคนละสองสามเมนูครับพี่น้องครับเดี๋ยวเข้าไปให้กับข้าวกินที่บ้าน Mister King Cl ครับ แกงอ่อมลูกฮวกครับพี่น้องครับที่เมืองไซยะบุรีครับวันนี้มากินข้าวเลี้ยงที่บ้าน YouTube ซ่อง Mister King Cl ครับและการนี้ครับอันนี้จะเป็นเมนูครับพี่น้องต้มไก่ครับต้มไก่บ้านครับพี่น้อง เมนูแซ่บจากตลาดเมืองไซยะบุรีครับปิ้งปลาครับพี่น้องปิ้งปลานี่
เข้าออนทัวร์มาได้มามายามแล้วก็เลยมื้อนี้โอกาสนี้ก็เลย
อืม
มากับแกมาเยี่ยมยามทำข่าวก่อนนิดนึงเนาะดีใจเนาะมื้อนี้เนาะ โอเค
แซ่บหลายไอ้
โอเค
แซ่บแซ่บ
ยอดเขามื้อนี้
ครับ ลูกฮวกลูกฮวกตัวบ่ใหญ่เนาะพี่น้อง รสชาตินี่พี่น้อง เผ็ด แล้วก็ออกขมครับแต่ขมยังบ่จักพี่น้องเอ้ย
ผมมีพวกอะไร
บ่
จะออกผม
มันขมวะอืม ออกขมๆน้อยหนึ่งแต่ว่ามันแซ่บพี่น้องกลมกล่อมดีครับรสชาตินี่ถือว่าถูกปากกันแหละพี่น้อง นี่ครับปลาครับ ปลาอันนี้กินง่ายครับมันก้างบ่หลายนะนี่ ก้างบ่หลายที่ก้างงามพี่น้องเอ้ย <laughs> ชิมต้มไก่ไอคิงซีเอลพี่น้อง น้ำซุปเด็ดขนาดน้ำซุปนะ ไซยะบุรีพี่น้องอุณหภูมิอากาศนี่มันสิบ่หนาวส่ำทางวังเวียงครับ วังเวียงสิบสององศาอยู่ไซยะบุรีนี่อยู่ที่ประมาณสิบหกองศานะความความต่างกันนะพี่น้อง แกงอ่อมฮวกพี่น้องเอ้ยตัวบ่ใหญ่ครับ ขม ออกขม แกงอ่อมลูกฮวกแซ่บขนาดครับพี่น้อง YouTube ช่อง Mister King Cl เพิ่นต้อนรับผมอย่างอบอุ่นเลยครับพี่น้องครับต้มไก่ปิ้งปลาแล้วก็คั่วบักถั่วครับอาหารแซ่บที่เมืองไซยะบุรีสปป.ลาวครับพี่น้องครับคลิปหน้าครับ Mister King Cl เพิ่นสิพาผมไปเลาะตลาดเช้าไปเบิ่งบรรยากาศอาหารธรรมชาติอาหารบ้านๆเพิ่นว่าตลาดนี้ใหญ่แล้วก็น่ามาย่างมาเที่ยวชมครับพี่น้องครับติดตามกันต่อไปนะครับ
นาการออกไป
แม่โขงออนทัวร์พามาเที่ยวที่แขวงไซยะบุรี
สุดขอบฟ้า
สปป.ลาวครับ
เดินทางกับแม่โขงออนทัวร์ล่องลอยไปในจักรวาลและความฝัน ออกเดินทางกับแม่โขงออนทัวร์เปล่งประกายดุจดาวบนท้องฟ้า